Hi วันหยุดที่เราไม่อยากหยุดนะคะ เราก็เลยต้องออกไปหาทำ เรามีเวิร์กช็อปตอนเย็น แล้วช่วงบ่ายเราก็เลยคิดว่าเราจะไปทำบุญนะคะ อยู่ที่วัดหัวลำโพง ไปเล่นบอร์ดเกม แล้วก็ค่อยไปเวิร์กช็อปต่อด้วยออกกำลังกาย ลุควันนี้นะคะ ตอนนี้ผมหน้าม้ามันลงแล้ว แล้วก็ยาวแล้วด้วย ส่วนเสื้อตัวนี้เราใส่กันแดดนะคะ แล้วก็ตอนเวิร์กช็อปมันอยู่ในห้องแอร์คิดว่ามันหนาว ก็เลยใส่เป็นแบบเสื้อคลุมด้วย ก็ร้อนนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ไปเจอแอร์แล้ว
ป๊อปมาทำบุญลงศพที่มูลนิธิร่วมกตัญญูนะคะ อยู่ข้างวัดหัวลำโพง ทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาเลย จะเป็นเงินสดหรือว่าโอนก็ได้นะคะ จะได้ใบอนุโมทนาบัตรแบบนี้มา แนะนำให้เอาไปเผาเลยนะ ส่วนใบสีชมพูป๊อปทาแป้งเปียกแล้วก็เอาไปแปะที่โลงศพนะคะ แต่มีคนบอกว่าไม่แนะนำให้ทำแบบนี้ ให้เอาใบสีชมพูไปสอดไว้ใต้โลงแทนค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ และเขาก็ยังอยู่ตรงนั้น คิดว่าน่าจะอยู่ตรงนั้นตลอด โอเค เราเดินมาต่อที่วัดหัวลำโพง เดี๋ยวไปทำบุญอีกนิดหน่อย แล้วก็จะไปหาของกินแล้ว เรามาเจอองค์พ่อพระพิฆเนศแล้วก็องค์พระแม่อุมาเทวีพอดีนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสักการะท่าน มีชุดไหว้ให้ด้วยนะคะ
แปลกดีเหมือนกันก่อนหน้านี้ป๊อปคิดว่าอยากจะไปไหว้พระศิวะกับพระแม่อุมา แต่ยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนดี แล้วบังเอิญมากที่มาเจอท่านที่นี่
เก้าหมื่นห้าบวกเจ็ดพันห้าใช่แสนสองพันห้าร้อย
จากห้าตัวก็เหลือ
แสนห้า สองศูนย์สองห้าศูนย์
กำลังจะไปเวิร์กช็อปนะคะ ตอนนี้อยู่จุฬาก็
ต้องเล่นบอร์ดเกมเสร็จ
เวิร์กช็อปเสร็จแล้วนะคะ ไม่ได้ถ่ายตอนทำไว้เพราะว่ารีบแล้วก็ลืมไปเลย เสร็จแล้วก็จะไปออกกำลังกายกันต่อค่ะที่สนามกีฬาแห่งชาติ
เอาเล่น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  ได้ แต่ว่ากระโปรงมันไม่ มันมันได้ใช่ไหม อ๋อโอเคโอเคโอเค
ป๊อปไม่ได้เอาชุดมาเปลี่ยนนะคะ ก็เลยวิ่งมันทั้งชุดนี้เลย อย่างน้อยก็ได้ออกกำลังกายนิดนึง และจบวันด้วยการกิน